ทุกๆงานทุกๆอาชีพ ทุกความสำเร็จ ผมว่าไม่มีล้มเหลว มีแต่ล้มเลิกจริงๆ ก็ชื่อนุกนะครับเภสัชกรธนะสิทธิ์ พรสิริกุลนันท์นะครับ ปัจจุบันเป็น CROWN AMBASSADOR President นะครับของบริษัท Legacy ครับ ตอนเด็กๆ เวลาผู้ใหญ่ถามว่าโตขึ้นอยากเป็นอะไร ตอนนั้นก็ตอบแบบเด็กๆ ก็คืออยากเป็นคนรวย ก็ดูละครกับแม่ตอนกลางคืน แล้วส่วนใหญ่พระเอกที่รวยๆ มันก็ไม่เห็นมันต้องทำงานไง แต่ว่าเขาก็มีเงินมีเวลาไปจีบหญิงจีบสาวจีบนางเอกได้โดยที่ไม่ต้องทำงาน ตอนนั้นก็เลยคิดว่าโอ้คนรวยเป็นแบบนี้ เพราะว่าเราไม่เคยเห็นละครไทยมันไม่มีช่วงทำงานของของพระเอกไง ถ้าอยากเป็นงั้นก็ต้องฆ่าตัวตายไปเกิดใหม่เป็นลูกเศรษฐีเถอะ แล้วมันเป็นอย่างนั้นไม่ได้ ทุกคนบอกว่าถ้าจะอยากได้เงินก็ต้องทำงาน ก็เริ่มต้นจากการเรียน เพราะว่ามันเหมือนอีกคณะหนึ่ง คือผมเคยเรียนถาปัตย์ แล้วผมก็ซิ่วมาเรียนเภสัช ก็ต้องเริ่มเรียนใหม่ ถาปัตย์กับเภสัชเนี่ยคนละเรื่องเลย มีแต่คนงงว่าแบบ เอ้ย ทำไมจากถาปัตย์มาเป็นเภสัชเหมือนหน้ามือเป็นหลังมือเลย ผมบอกถ้าจะเปลี่ยนคล้ายๆเดิมจะเปลี่ยนทำไมอะ พอเข้ามาธุรกิจเครือข่ายเราก็เริ่มเรียนรู้ใหม่ เหมือนเราเข้าปีหนึ่งใหม่ อย่างนั้นนะครับ ซึ่งคนส่วนใหญ่อะมักจะเข้าใจว่าสมัครปุ๊บทำทำแล้วรวย อาชีพอะไรอะมันต้องดู mindset ใหม่ ปีแรกผ่านไปทั้งปีเนี่ยผมมีรายได้รวมทั้งปีนะ หมื่นสี่พัน ต่ำสุดคือ สองร้อยสี่สิบ บาทต่อเดือน สูงสุดคือ สองพันแปดร้อย แม่ก็บอกว่าเลิกเถอะ ทำทำไมทั้งปีได้แค่แบบหมื่น หมื่นสี่นี่คือทั้งปีเฉลี่ยเดือนละพัน ผมบอกแม่เพิ่งจะจบปีหนึ่งเอง นั้นผมก็เลยบอกว่าเออคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้อยู่กันแบบแบบนั้นไง ผมบอกแม่ผมว่าลองเรียนสักสี่ปีเหมือนเรียนมหาลัยดิ ถ้าเรียนจบแล้วแล้วยังได้เงินน้อยกว่าเงินเดือนประจำเราค่อยเลิกก็ได้ แต่ผมบอกว่ามันก็อยู่ที่ mindset ว่าก็เราเพิ่งอยู่ในธุรกิจนี้ปีเดียวเรายังเรียนรู้แบบไม่แตกฉานเลยอะแล้วเราจะไม่เป็นมืออาชีพเราจะไปทำเป็นอาชีพได้ไง แล้วในปีที่สองอะผมมีรายได้ประมาณ สี่แสน ต่อปี คือที่ต้องบอกเป็นต่อปีเพราะว่าแต่ละเดือนมันไม่นิ่งนะ มันจะขึ้นขึ้นลงลง แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ มีย่อบ้างขึ้นบ้างย่อบ้าง แล้วผมใช้เวลาอยู่ สิบแปด เดือนกว่าจะได้มีรายได้เดือนละหมื่น แล้วก็เดือนที่ ยี่สิบสอง แตะหลักแสนครั้งแรก แล้วได้หลักล้านต่อเดือนครั้งแรกเนี่ยใช้เวลา สี่ ปี ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีรายได้จากธุรกิจ Legacy เนี่ยเกือบเกือบห้าสิบล้านบาท รวมตลอด ยี่สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยตอนนี้เกิน สี่ร้อยห้าสิบ ล้านแล้ว แล้วพอเราประสบความสำเร็จเรามีเงินมีอะไรอย่างเงี้ย เราก็สามารถที่จะแบบตอบโจทย์ชีวิตเราที่เราอยากจะดูแลครอบครัวเรา อยากดูแลแม่ แล้ววันที่ผมมีรายได้เป็นหลักล้านอ่ะ แล้วเอาเงินกลับไปให้แม่ทีละหลายๆแสน หลายๆครั้งเลยนะ ครั้งแรกเขาก็ยังไม่ค่อยมั่นใจ แม่ปวดห่วง พูดง่ายๆไม่ต้องให้เขาลำบาก อะไรเงี้ยฮะ นั้นชีวิตเราวันเนี้ยถ้าเราหาเงินต่อเดือนใช้เดือนชนเดือนอ่ะ ผมว่าอันนั้นก็เสี่ยง ถ้าเกิดใช้ไม่พอต้องติดหนี้ผมว่ายิ่งหนัก แต่วันนี้การที่เราหามากอ่ะ มันเหลือก็ดีกว่าขาด เพราะเราไม่รู้ว่าเราจำเป็นต้องใช้มันวันไหน สี่ปีก่อน ตอนนั้นคุณแม่ผมอายุ แปดสิบเอ็ด เขาเดินตกบันไดแล้วแล้วข้อเท้าบวม อายุแปดสิบกว่าแล้วเดินขึ้นบันไดมันก็ลำบากต้องไปนอนชั้นสามนะตึกแถวที่บ้านอ่ะจะต้องให้แม่นอนชั้นหนึ่งได้ไงที่บ้านเป็นตึกแถวขายของที่ตลาดแม่กลองอ่ะจะต้องหารกันยังไงในการทำห้องข้างล่างที่ห้องครัวให้เป็นห้องนอนแม่แม่ต้องนอนข้างเตาแก๊สอ่ะสิ่งที่เราทำได้ก็คือเราขับรถกลับบ้านพาแม่ไปเลือกซื้อบ้านใหม่ซื้อรถให้พี่สาวเราขับไปรับไปส่งแม่ฉะนั้นถ้าวันนั้นอ่ะเราไม่เคยมีเหลือวันที่แม่เราลำบากเราก็ทำได้แค่เป็นห่วงแม่ไงแต่เราไม่สามารถทำอะไรให้เขาได้แต่ถ้าเรามีมากพอเงี้ยเราทำให้เขาได้เลย จริงๆต้องบอกว่า <clears throat> ถ้าเปรียบเทียบ Legacy เหมือนเป็นรถคันนึงอ่ะ คือเป็นรถที่มีความปลอดภัยมีสมรรถนะที่ดีแล้วก็สามารถที่จะพาไปถึงจุดหมายได้ ส่วนระบบ เอส ห้าสิบห้า มันเหมือนกับมันเป็น Navigator มันเหมือน จี พี เอส ที่บอกทิศทางเราไม่ให้เราต้องหลงทางและต้องเสียเวลานานแล้วสามารถเลือกเส้นทางที่เร็วที่สุดได้ด้วย เขาบอกธุรกิจเครือข่ายเนี่ยมันง่ายขนาดที่คนจบป สี่ ก็สำเร็จได้ แต่มันก็ยากขนาดที่คนจบด็อกเตอร์ทำไม่สำเร็จ ไม่ใช่คนจบด็อกเตอร์เขาไม่เก่งนะแต่บางครั้งเขาอาจจะคิดว่าเขารู้แล้ว แต่ว่ามันเป็นด็อกเตอร์ในวิชาชีพอื่นไม่ใช่วิชาชีพนี้ อย่างนั้นนะนี่คืออันที่หนึ่งคือเราต้องเป็นน้ำให้เต็มแก้ว อันที่สองก็คือว่าที่ที่เป็นคติประจำใจเลยนะคือไม่มีล้มเหลวมีแต่ล้มเลิก เพราะถ้าเราไม่เลิกทุกๆงานทุกๆอาชีพวันหนึ่งเราต้องสำเร็จ เพียงแต่หลายๆครั้งที่เราต้องเลิกเพราะว่าเราแบกไม่ไหว แต่พอธุรกิจนี้มันไม่ต้องแบกอะไร มันอยู่แค่ใจเรา ถ้าเราไม่เลิกสักอย่าง เดี๋ยวก็ต้องสำเร็จ